หากคุณกำลังประสบปัญหาตัวละครไม่เก่งขึ้นเพชรกดกาชาไม่พอ เราขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก ร้าน โอ เอส วาย เอส เติมถูกปลอดภัยไม่มี refund สามารถติดต่อได้ที่หน้า Facebook Fanpage ทางการ โอ เอส วาย เอส ดอท สโตร์ หรือ Facebook แม่ค้าสุดสวยคนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าหากไม่สะดวกทาง Facebook ก็มีช่องทาง LINE ให้ติดต่อ แอดเลย at โอ เอส วาย เอส ดอท สโตร์ อย่าลืมสัญลักษณ์แอดด้วยนะครับ ร้านเติมเกม โอ เอส วาย เอส ทักปุ๊บ ตอบปั๊บ เติมเงินไวไม่ต้องรอนาน สะดวกปลอดภัย แม้แต่แพนด้าก็ยังชอบ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกสบายมากขึ้นครับ UgPhone เป็นแอประบบ Cloud Phone มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากที่จะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าไฟ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ โดยราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น สำหรับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่าเลยครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานได้ดีและสะดวกสบายกว่าครับ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RovenaThePanda นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องดาบใหญ่กันนะครับ โดยผมจะมาอธิบายถึงพวก skill สำคัญสำคัญของตัวดาบใหญ่ ความน่าสนใจในอาชีพนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวแดงหรือตัวม่วงตัวไหนที่เราน่าใช้ แน่นอนว่าผมจะแนะนำถึงของสวมใส่นะปัจจุบันที่ควรจะหามาใช้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวคลาสดาบใหญ่นะครับ โดยผมขอเริ่มจากระดับวีรบุรุษหรือระดับสีแดงก่อนนะ ดาบใหญ่ระดับวีรบุรุษเนี่ยในปัจจุบันแล้วเซิร์ฟเวอร์ของเรามีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ Arc Moon ตัวที่สองเป็น Legion ตัวที่สามเป็นเคเซอร์ ตัวที่สี่เป็นน้องโรตี้ ตัวที่ห้าเป็นฮารัน และตัวสุดท้ายตัวที่หกคือเอวาน โดยเขาได้แบ่งตัวแดงนี่ออกเป็นสองสายนะครับ สายแรกนะครับจะมี skill ติดตัวสีฟ้าที่บอกว่าเมื่อถูกโจมตีแล้วจะมีโอกาสใช้งาน buff เพิ่มค่าต้านทานความเสียหาย โดยมันจะต้านทานความเสียหายถึง สิบ หน่วย และ skill ที่สองนะครับระดับสีแดง เมื่อโจมตีด้วย stun เนี่ยจะมีโอกาสใช้ buff เพิ่มความแม่นยำครับ โดยเขาบอกว่า buff นี้จะเพิ่มความแม่นยำระยะใกล้ สิบ หน่วย และรวมถึงเพิ่มความเสียหายระยะใกล้ด้วย ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ skill ระดับสีฟ้า passive เนี่ยจะเป็นความเสียหายระยะใกล้บวก ห้า หน่วย และเจาะทะลุบล็อกบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนระดับสีแดงเนี่ยเมื่อใช้ skill charge นะครับจะมีโอกาสใช้งาน buff เพิ่มต้านทาน stun โดย effect buff เนี่ยจะให้ต้านทาน stun ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำว่าควรใช้ตัวไหนในการฟาร์มนะครับผมจะแนะนำตัวที่มีเรื่องความเชี่ยวชาญ Merciless หรือ buff ที่มันบอกว่าเพิ่มความเสียหายระยะใกล้ ห้า หน่วยครับ เราจะได้ตีมอนได้แรงขึ้นนั่นเอง ส่วนสำหรับการ พี วี พี นะครับ ผมมองว่าไม่ว่าตัวไหนก็ใช้ พี วี พี ได้ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดอยากใช้ พี วี พี ให้มีประสิทธิภาพเนี่ย ผมก็จะขอแนะนำตัวที่มีอาวุธเสริมนะครับ เป็นพวกดาบโล่หรือหอก ซึ่งมันก็คือจะมีอาร์คมูน มีลีจิน มีเคเซอร์ น้องโรตี้ แล้วก็ฮารันครับ สำหรับเอวานะครับ ไม่ใช่ว่า พี วี พี เขาไม่ดีนะ แต่ว่าเขาเป็นคู่กระดาบคู่ที่เอาไว้เหมาะกับการฟาร์มมากกว่าแค่นั้นเอง ต่อมามาพูดถึงระดับตำนานหรือระดับสีม่วงนะครับ ความเชี่ยวชาญระดับสีม่วงเนี่ย หรือก็คือไอ้พวก Passive Effect ทั้งหลายนะครับ เขาบอกว่าจะเพิ่มความแม่นยำ stun ห้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำเพิ่มขึ้นสำหรับเป้าหมายที่ถูกเรา stun อีก สาม หน่วย และมี effect debuff ใส่ศัตรูนั่นก็คือ ค่าฐานะลด level stun ถูกลดลงครับ เอฟเฟกต์ระดับสีแดงนะครับ เมื่อใช้ skill charge จะมีโอกาสใช้งาน buff ต้านทาน ต้านทาน stun ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับพวกตัวระดับสีแดงเลยครับ แน่นอนว่า skill ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำระยะใกล้สิบและเพิ่มความเสียหายระยะใกล้ ระดับสีฟ้าเองก็เพิ่มความเสียหายระยะใกล้ ห้า หน่วยเจาะทะลุบล็อก ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับ ต้านทานความเสียหายอีก สิบ หน่วยครับผม สำหรับตัวจานะนะครับ ผมมองว่าทั้งค่า status ที่เขาเน้น strength กับ con รวมถึงอาวุธเสริมที่เขาเป็นหอกเนี่ยทำให้ตัวเนี้ยเหมาะกับสาย พี วี พี มากๆเลยครับ ส่วนเอลกอสเนี่ยจะบอกว่าเหมาะกับสาย พี วี พี ไหนมันก็เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวรองเขาอะเป็น mage นะครับ ซึ่งตัว mage เนี่ยสามารถทำตาบอดใส่ศัตรูหรือใบใส่ศัตรูได้เช่นกัน แต่ผมมองว่าถ้าเทียบในระยะประชิดแล้วก็ ตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นออกเนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยครับ ตัวเอลกอสเนี่ยผมคิดว่าเอาไว้ป่วนศัตรูน่าจะดีกว่าการเข้าไปทำ damage ชัวร์ๆนะครับ ส่วนในเรื่องการฟาร์มเนี่ยดีไม่ดีเอลกอสอาจจะดีกว่าเนื่องจากว่าค่า status เขาไปลงที่ strength และ Wis เป็นส่วนมากครับ ถ้าหากเทียบกับตัวออกจานักเนี่ย ที่เขาเน้นไปที่ค่า strength กับ con สำหรับ พี วี พี แล้วนะครับ ผมว่า strength กับ Wis น่าจะฟาร์มได้เร็วกว่า มาสำรวจอาชีพ skill ของดาบใหญ่กันดีกว่าครับสำหรับ skill สำคัญนั้นได้แก่ Bash หนึ่ง สอง และ สาม ซึ่ง skill Bash นั้นเป็น skill combo โดยเขาบอกว่าเราจำเป็นต้องใช้สกิลเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม เท่านั้น ไม่สามารถใช้ สอง ก่อน หนึ่ง หรือ สาม ก่อน สอง ได้เลยนะครับ สกิล Bash ถือเป็นสกิลบู๊หลักของอาชีพดาบใหญ่เลยก็ว่าได้ เพราะมันจะพุ่งเข้าหาศัตรูในระยะประมาณ หนึ่ง คืบ แล้วทำการ stun ใส่ศัตรูทันที โดย Bash หนึ่ง สอง สาม ทุก combo จะทำการ stun หมดเลยนะครับ ศัตรูเนี่ยได้แต่ก้มหน้าทำอะไรไม่ได้แน่นอนครับผม สกิลถัดมาจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Spin Sword โดยสกิลนี้นะครับจะทำให้เราโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงไปด้วยครับ ตอนเป็นสกิลสีฟ้าเนี่ยมันจะตีสูงสุดอยู่ที่ สาม เป้าหมาย แต่เราสามารถอัปเกรดมันได้ด้วยสกิลระดับสีแดงที่มีชื่อว่า Sword Wave มันจะส่งผลให้สกิลนี้โจมตีเป็น ห้า เป้าหมายแทน และทำให้สกิลนี้โจมตีแรงขึ้นด้วยครับ เหมาะสำหรับการฟาร์มมากๆเลย ต่อด้วยสกิลสุดยอดแห่งการฟาร์มนะครับ นั่นก็คือ Hellfire ตัวสกิลนี้แรงมากๆ แถมยังทำ damage ใส่ศัตรูสูงสุดถึง หก เป้าหมาย คนเกาหลีเนี่ยเขาได้เคยทดสอบความแรงของสกิลนี้มาแล้วนะครับ ความแรงนั้นเทียบเท่ากับ Meteor ซึ่งเป็นสกิลระดับสีม่วงของอาชีพคาถาเลยทีเดียว สกิลโคตรเทพโคตรเจ๋งสุดของอาชีพนี้ในการ พี วี พี นะครับ คงหนีไม่พ้น Reflect Stun แน่นอน ที่เราจะทำการป้องกันและสะท้อน stun ใส่ศัตรูได้ หากกดสกิลนี้ตัวเราจะได้รับ buff เป็นเวลา สาม วินาที ในช่วงเวลานั้นถ้าศัตรู stun หรือ fear ใส่เราแล้วก็เราจะทำการสะท้อนใส่เขาแทนทันทีครับ เป็นสกิลที่โคตรจะขี้โกงสุดๆเลย ส่วนสกิลระดับสีม่วงนะครับ ดีที่สุดในความคิดเห็นของผมเนี่ยคงจะเป็น Genocide ที่สามารถทำการ stun ได้ถึง สี่ เป้าหมายในคราวเดียว แถมยังสร้างความเสียหายมหาศาลและ debuff ใส่ศัตรูอีกด้วยครับ สกิลสีม่วงอีกอันที่ดีไม่แพ้กันนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้น Madness เวลาที่ใช้สกิลนี้เนี่ยเราจะเปิดเขตแดนรอบตัว แล้วใครที่เข้ามาใกล้ก็จะโดน debuff ครับ โดนได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เป้าหมาย ซึ่ง debuff ของมันแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการต้านทานความเสียหายอาวุธที่ถูกลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการต้านทาน stun ลดลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นครับ มาต่อกันที่ของสวมใส่นะครับสำหรับอาวุธเนี่ย ถ้าเป็นอาวุธ basic ระดับสีแดงเริ่มต้นนั่นก็คือ T-Wing ตัวนี้เป็นอาวุธ tier หนึ่งนะครับ มันเป็นอาวุธที่เหมาะกับการฟาร์มเนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้ตี monster เนี่ยมันจะไม่มีวันแตก เพราะเขามี buff ที่เขียนว่าป้องกันความเสียหายอยู่ครับ ส่วนถ้าสำหรับ พี วี พี แล้วก็ผมขอแนะนำตัวที่มีชื่อว่า Archangel Buster นะครับ เพราะว่าเขาจะมีสกิลที่ชื่อว่า Divine Punishment โดยสกิล Divine Punishment นะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าแล้ว มันจะทำให้พลังป้องกันและการหลบหลีกระยะใกล้ของเป้าหมายลดลงครับ ส่วนอาวุธระดับ tier สอง สีแดงที่ดีที่สุดในการ พี วี พี ก็คือ Chaos Breaker ครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากเพิ่มความแม่นยำ stun ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังมีสกิลที่เรียกว่า Magic Siren ซึ่งสกิลนี้นะครับ มันบอกว่าเมื่อเราโจมตีปกติเข้าเป้า พลังเวทของเราเนี่ยจะทำให้เป้าหมายติดสถานะใบ้หรือไม่สามารถใช้สกิลได้นั่นเองครับ ส่วนถ้าใครยังเน้นการฟาร์มอยู่แล้วก็คงหนีไม่พ้น Heaven Wing Blade ครับ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆ เพราะว่ามันเพิ่ม damage skill ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ส่วนแน่นอนครับ ดีที่สุดณปัจจุบันคืออาวุธสีแดงระดับ tier สาม นั่นก็คือ Dragon Slayer มันให้ทั้งความแม่นยำ stun ห้าเปอร์เซ็นต์ให้เพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังมี skill ที่ชื่อว่า Fatal Strike ที่เมื่อโจมตีเข้าเป้าแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสโจมตีอย่างรุนแรง โดยเป็นความเสียหายไร้ธาตุใส่ศัตรูอีกด้วยนะครับ สำหรับเสื้อเกราะนะครับ ถ้าหากไม่ได้คิดอะไรเยอะเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่เซตมาเจสเนาะ เพราะว่าเซตมาเจสเนี่ย เมื่อเราใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ มันจะให้ค่าพลังป้องกันบวก สี่ ต้านทาน skill บวก สามสิบ เพิ่ม damage skill สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้มันว้าวมากๆเลย ส่วนในเซตนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวเสื้อตัวถุงมือรองเท้าและหมวกครับผม อีกเซตหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ คือเซต Dark Crystal ถ้าหากเราใส่ครบ สี่ ชิ้นแล้วก็มันจะให้พลังป้องกัน หก damage ทั้งหมด สี่ และความแม่นยำอีก สี่ หน่วยครับ item เซตนะครับ เหมือนกับเซตมาเจตเมื่อกี้เลย ก็คือจะประกอบไปด้วยเสื้อถุงเท้ารองเท้าและหมวกครับผม ถ้าหากใครไม่อยากใส่เป็นเซตแล้วก็ผมจะแนะนำชุดเกราะเนี่ยให้ใส่ตัวเกราะปีศาจที่เพิ่ม damage สอง อัตราการ double สามเปอร์เซ็นต์หรือเสื้อเกราะของวีรบุรุษที่ถูกลืมนะครับ เพราะว่ามันถึกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มต้านทาน skill และต้านทาน double ด้วย ตัวถุงมือผมจะแนะนำเป็นถุงมือยันเกรฟที่เพิ่ม damage skill ห้าเปอร์เซ็นต์กับ damage ทั้งหมด สาม หน่วย หรือถุงมือปีศาจนะครับที่ให้ต้านทาน stun ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์รองเท้านะครับจะขอแนะนำเป็นรองเท้าของวีรบุรุษที่ถูกลืมที่ให้อัตรา double สามเปอร์เซ็นต์รวมถึงให้ damage critical กับเราด้วย แน่นอนว่าอีกตัวเลือกหนึ่งก็เป็นรองเท้าปีศาจนะครับที่ให้ damage ทั้งหมด สาม หน่วย ส่วนตัวหมวกเนี่ยคงหนีไม่พ้นหมวกที่ โอ พี ที่สุดนะปัจจุบันนั่นก็คือหมวกเหล็กของเมดูซ่าที่ต้านทานหยุดนิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ต้านทาน stun ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ หรือจะเป็นรัดเกล้าของเทอร์ซี่ที่ให้เพิ่ม damage skill แก่เรา สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของกางเกงนะครับผมอยากแนะนำลมหายใจของซิลเลนให้กับทุกอาชีพเลยนะ ไม่ใช่แค่ดาบใหญ่เท่านั้น เพราะตัวเนี้ยให้ค่าต้านทาน stun ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ หรือจะใส่สนับแข้งของวีรบุรุษที่ถูกลืม สนับแข้งคิตตัน และสนับแข้งแห่งแสงเองก็ได้เช่นกันครับ ตัวผ้าคลุมนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบที่สุดคือผ้าคลุมเกล็ดมังกร เพราะมันให้เพิ่ม damage skill ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครชอบเรื่องความถึกแล้วก็ใช้เสื้อคลุมแห่งความเงียบก็ได้เช่นกันครับ เพราะมันต้านทาน damage skill ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสายฟาร์มที่ต้องการผ้าคลุมถูกๆมาไว้ใช้ฟาร์มนะครับ ผมขอแนะนำเป็นเสื้อคลุมแห่งอำนาจครับ มันให้ damage critical แก่เราเนี่ยหกหน่วยเลย เสื้อยืดเนี่ยเนื่องจากเสื้อยืดทองยังไม่เข้าใน patch เรานะครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ตัวเสื้อยืดนักรบไปก่อนครับ บวกขั้นต่ำควรอยู่ที่ หก หรือ เจ็ด นะ เครื่องหมายนะครับ อันดับหนึ่งในใจผมเลย หัวใจของซูแคปเตอร์ เพราะมันให้อัตรา double ห้าเปอร์เซ็นต์ บล็อกอาวุธ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมานะครับ จะเป็นคริสตัลแห่งการลืมเลือนครับ ที่ให้ damage ทั้งหมด สี่หน่วย บล็อกอาวุธ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือจะใส่เครื่องหมายแห่งปาราเดียก็ดีไม่แพ้กันครับ ตัวสร้อยผมแนะนำสร้อยคอของมาเจติกที่มันลด cool time ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage skill สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ จะเป็นสร้อยคอของอาเพลล่าที่มันต้านทาน stun สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมไม่แนะนำสร้อยคอของจาเคนที่เพิ่มความแม่นยำ stun สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ ตัวเนี้ยที่ผมไม่แนะนำเนื่องจากว่าเขาไม่มีลด cool time ให้เราครับ การที่ไม่มีลด cooldown skill ให้เราเนี่ยทำให้ skill เราออกไม่ถี่ มันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีครับ ก็เลยคิดว่าไอ้ความแม่นยำ stun สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าหากไปเทียบกับการที่เราสามารถลด cool time ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตัวนี้ยังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ จะไม่ขอแนะนำนะครับ ตัวแหวนใส่แหวนแห่งคอครับ ต้านทานหยุดนิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน damage skill สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเน้น damage ด้วยแหวนมาเจติกก็ได้เช่นกันครับ อีกตัวเลือกหนึ่งจะเป็นหัวใจของราชินีมดครับ ต้านทาน haste สิบเปอร์เซ็นต์ และต้านทาน damage อาวุธ สิบเปอร์เซ็นต์ choice สุดท้ายนะครับ ถ้าหากไม่มีอะไรเลยจริงๆ ค่อยมาใส่นะครับ นั่นก็คือแหวนแห่งความหลงใหลนะครับ ต้านทาน skill บวก ยี่สิบ หน่วย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สำหรับเข็มขัดเนี่ย ผมว่าเข็มขัดมังกรณปัจจุบันคุ้มค่าที่สุด เพราะมันทั้งถูกแล้วก็เอามาตีบวกได้ง่าย ซึ่งเราก็ควรตีบวกเข็มขัดอะให้มันสูงๆ เพื่อที่จะได้ค่าพลังป้องกันเยอะๆนะครับ รวมถึงค่าความแม่นยำเนี่ยปัจจุบันหาได้ค่อนข้างยากด้วย แล้วเข็มขัดมังกรเป็นอันเดียวที่ให้ค่าความแม่นยำถึงสองหน่วยเลยครับ ลองลงมาใส่เข็มขัดของเกียรติก็ได้ครับ เพราะเราได้ลด damage สองหน่วย ส่วนเข็มขัดอีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าดีเหมือนกัน แต่มันหาค่อนข้างยากและมีราคาแพงนั่นก็คือเข็มขัดของเอลาโทนครับ สำหรับตัวต่างหูนะครับ ก็หนีไม่พ้นต่างหูมังกรเพลิง และต่างหูมังกรดินครับ ตัวกำไลก็เช่นกันนะครับ ก็ต้องใส่กำไลแห่งการปกปักรักษา และกำไลแห่งอำนาจครับผม สำหรับการถลุงนะครับ หลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะ ซึ่งการถลุงอาวุธเนี่ย ผมก็จะพูดอยู่บ่อยๆในไลฟ์ ที่ดีที่สุดนะครับ จะเป็นเรื่องอัตรา double ส่วนรองลงมาเนี่ย ผมให้ค่า damage อาวุธ แต่ถ้าหากดวงไม่ดีจริงๆเนี่ย เอา damage เพิ่มเติมเมื่อติด critical มาก็ได้ครับ สำหรับช่องแรกนะ ช่องสองเนี่ยธาตุอะไรก็ได้แล้วแต่เลยครับ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มันอาจจะดีกับการฟาร์มนะ แต่ผมมองว่าการที่เราจะเจาะจงธาตุอ่ะ มันค่อนข้างยากอยู่ ช่องที่สามเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เพิ่ม damage อาวุธ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือถ้าได้ต่ำกว่าก็ควรไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าหากได้ damage เพิ่มเติมสี่มาเนี่ย ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็โอเคครับ แต่มันยังไม่ว้าวเท่าเพิ่ม damage อาวุธ ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับการถลุงชุดเกราะนะครับ คุณควรได้อย่างน้อยพลังป้องกันสอง โดยรวมนะ รวมทั้งหมดอย่างน้อยควรได้พลังป้องกันสอง ถ้าพลังป้องกันมากกว่าสองเป็นสามเป็นสี่ได้เนี่ยยิ่งดีเลยครับ โดยค่าพลังป้องกันสองเนี่ยสามารถออกได้จากตัวเลือกที่หนึ่ง หรือตัวเลือกที่สองครับ การถลุงแหวนนะครับ ผมแนะนำให้ดูแค่ตัวเลือกที่สามก็พอ สำหรับผมเนี่ยผมชอบเพิ่ม damage skill สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็มีข้อมูลจากผู้เล่นเกาหลีบอกว่า damage ทั้งหมดสี่เก่งกว่า damage skill สิบเปอร์เซ็นต์ ณ patch ปัจจุบันของเรา อันนี้ก็ถือเป็น choice ให้เราเลือกแล้วกันนะครับ ระหว่าง damage สี่และ damage skill สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวอากาทิออนเนี่ยถ้าระดับสีแดงอ่ะผมว่าตัวไหนก็ได้ที่มันช่วยเรื่องค่า damage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมดูซ่าที่เพิ่ม damage critical แปด ทาอุติที่เพิ่ม damage ทั้งหมดสี่ หรือจะเป็นซาเคนที่ให้อัตรา double ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวไหนก็ได้ที่คุณคิดว่ามันรีด damage คุณได้สูงสุดครับ ใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ตัวระดับสีม่วงเนี่ยผมขอแนะนำเป็นตัวจาริเช่หรือดาบปีศาจตัวนี้นะครับ มันให้ damage ทั้งหมดเจ็ดความแม่นยำห้ารวมถึงความแม่นยำของเราจะเพิ่มขึ้นเมื่อเป้าหมายมันติด stun อีกทั้งนะครับยังมี skill สนับสนุนที่เรียกว่า Crack Up จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมาย stun ที่ผู้ไล่มอบให้ ซึ่งตัวเนี้ยเหมาะกับดาบใหญ่สุดๆเลย เพราะดาบใหญ่เนี่ย skill หลักของเขาคือการ stun ศัตรูนั่นเองครับ มาถึงพาหนะกันแล้วนะครับ หรือสัตว์ขี่นั่นเอง ผมแนะนำตัวที่มีชื่อว่าเบยาดหรือม้าสีม่วงตัวนี้นะครับ มันให้อัตรา double ไม่คิดลด damage รวมถึงมี skill สิบตัวนะครับ ที่เพิ่มอัตรา triple ให้เราด้วย อีกตัวหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันก็คือหมูป่าบาลาฮาตัวนี้นะครับ มันให้ค่า critical หกเปอร์เซ็นต์ damage critical เจ็ดหน่วย และเมื่อโจมตีศัตรูเนี่ยมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดเลือดออกเลยครับ อีกตัวหนึ่งที่นิยมใช้ใน พี วี พี นะครับ จะเป็นหมีบีเยินตัวนี้ มันบอกว่าบล็อกอาวุธ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage พี วี พี ห้า หน่วย และ skill ติดตัวนะครับ บอกว่าต้านทานความเสียหาย skill เพิ่มเติมด้วย สำหรับอาชีพดาบใหญ่นะครับ เขาเป็นอาชีพที่เน้น พี วี พี ซะส่วนมากเลย แต่ก็ใช่ว่าเขาจะด้อยในเรื่องการฟาร์มนะ การฟาร์มเนี่ยทางเพื่อนๆของผมได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ ว่าฟาร์มได้ดีกว่าดาบโล่เสียอีก แน่นอนว่าดาบคู่เนี่ยไม่ติดฝุ่นเขาเลย เพราะฉะนั้นนะครับ meta ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าดาบใหญ่เนี่ยมาสุดแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสู้หรือเรื่องการฟาร์มก็ตาม ถ้าหากใครยังลังเลอยู่ว่าควรที่จะเล่นอาชีพนี้ดีไหมนะครับ ผมก็แนะนำว่าอาชีพนี้นี่แหละครับ เป็น choice ที่ดีที่สุดณปัจจุบัน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจสำหรับการอธิบายในคลิปนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ รบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม